แต่มวยไทยคือมันจะนิ่งอ่า
Muay Thai is you're mostly on your back foot and your, your front foot is
อ่า อ่าโอเค
ผมเป็นนักมวยโอลิมปิกเหรียญทองแดง และผมอยู่นี่ที่กรุงเทพประเทศไทย แล้วตอนนี้ผมกำลังจะมาฝึกมวยไทยครั้งแรกในชีวิตของผม และผมจะมาฝึกกับโค้ชนาย แล้วเขาเคยเป็นแชมป์มวยไทยมาก่อนนะ แล้วมันจะเป็นยังไงครับเขาจะให้คำสั่งผมมาหน่อยนึง เราจะมาฝึกกันเล็กน้อย แล้วก็เราจะมาใส่นวมชก แล้วเราจะมาซ้อมชกครับ ตัวผมเองตื่นเต้นนะ แต่ในเวลาเดียวกัน ผมก็กังวลหน่อยนะครับ จัดไปครับ ผมคิดมาตลอดนะครับว่าผมจะเก่งชกมวยไทย ก็ผมเคยเป็นนักมวยสากลระดับสูงมาก่อน ผมคิดเหมือนนักมวย ผมมีมือเร็ว ผมชกได้แรง ผมมี reaction ที่เร็ว และตอนนี้ผมฝึก Brazilian Jiu-Jitsu ถึงผมจะไม่เก่งมันก็เถอะ โชว์ผมท่าเตะบางตัว แล้วผมจะหยุดไม่ได้เลยครับ ใช่ไหมครับ ตอนผมโพสต์ลงโซเชียลมีเดียว่าผมจะมาเมืองไทย ข้อความมันทะลักเข้ามาเลย คนบอกว่าผมควรลองมวยไทยตอนผมอยู่ที่นั่น แล้วขณะที่ผมค้น ดี เอ็ม ผมข้อความนี้โผล่มา สวัสดีครับโทนี่เน่นะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์ทำอยู่ในกรุงเทพ และผมมีแมตช์มวยการกุศลขึ้นมาในอีกหนึ่งเดือน ผมเห็นคุณอยู่ในประเทศ คุณมาฝึกกับผมและทีมงานผมได้หรือเปล่า บอกทิปและ trick ให้เราแล้วก็ ด้วยนะครับ ผมมีอะไรพิเศษ ถ้าคุณมาได้ ผมมีนักมวยมืออาชีพในทีมงานผม ที่อยากจะสอนคุณ มวยไทย สนใจติดต่อผมเลยขอบคุณครับ ก็ผมไปหาเขาดู และว้าวเขาตัวจริงครับ เขาเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ผมเลยบอกว่าจัดไปเลยครับ ไม่กี่วันต่อมาผมก็ขึ้นรถตุ๊กตุ๊กแล้วผมก็ไปลงยิมเขา แล้วก่อนที่ผมจะใส่กางเกงมวยไทยที่มันโคตรสั้นเลย แล้วก็โดนเตะทุกที่ ผมซ้อมมวยสากลกับไมเมดเนและทีมเขาเล็กน้อย ขณะที่ผมซ้อมเนี่ยเจ้านักมวยที่ผมจะขึ้นสู้ด้วยเนี่ยเขามาแล้วมันกลายเป็นว่าเจ้านี่เนี่ยชื่อโค้ชนายนะแล้วตัวเขาเป็นนักมวยระดับแชมป์นะแล้วเขาก็มีช่อง YouTube มวยไทยที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยด้วยแล้วเขาขึ้นมาบนเวทีเพื่อมาซ้อมชกมวยสากลแบบไหล่และตัวเท่านั้นกับผมก่อนที่เราจะมาเริ่มฝึกมวยไทยกันแล้วผมคิดตอนผมอยู่กับเขานะผมจัดการเขาได้ง่ายๆเลยในมวยสากลเพราะฉะนั้นผมควรจะทำได้เหมือนกันในมวยไทยแล้วเจ้านี่เนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้ไม่เป็นสักคำแต่ตอนน้องๆอยู่บนเวทีหมัดมันพูดให้เราใช่ไหมครับ <laughs> Dad joke
Dad joke.
แล้วตอนนี้ถึงเวลาฝึกมวยไทยแล้วนะแล้วอย่างไม่คาดคิดนะครับเขาให้กางเกงมวยไทยมาให้ผมแล้วกางเกงมวยพวกนี้เป็นกางเกงที่สั้นที่สุดที่ผมเคยใส่ในชีวิตและผมรู้สึกงี่เง่านะที่จริงผมรู้สึกเหมือนผมแก้ผ้าเลย
Oh, you sexy.
แล้วผมกำลังจะรู้นะครับว่าการเปลี่ยนจากมวยไทยมาเป็นมวยสากลเนี่ยมันง่ายกว่ามากสำหรับเขา เทียบกับผมมาจากมวยสากลไปมวยไทย แต่จริง ๆ ครับ มันจะยากได้แค่ไหนครับ ตอนนี้ถึงเวลาโค้ชนายเขาสอน basic ของมวยไทยให้ผม ก่อนเราจะซ้อมชก ผมดูเหมือนนักมวยมวยไทยกึ่งดีภายในหนึ่ง session แน่ๆ ใช่ไหมครับ
คือมวยสากลมันจะมันจะมันจะใช้ step ขาที่เขารู้อยู่แล้ว
So that's boxing. Light on your toes.
ใช่แต่มวยไทยคือมันจะนิ่งอ่า เห็นไหม
Muay Thai is you're mostly on your back foot, and your, your front foot is to protect protect the kick.
อ่า อ่า โอเค โอเค อันนี้คือ step บอกเขาซึ่งนี่คือ step ของมวยไทย
This is your this is your just regular uh, boxing step.
อ่า ไม่ต้อง no
แล้วแป๊บเดียวผมก็รู้นะครับว่าตัวผมโคตรไร้ประโยชน์ในการทำในตัวนี้เลยอะแค่ยืนท่าให้ถูก ผมยังทำไม่ได้เลย แล้วผมอยากอ้าง barrier ภาษาเป็นสาเหตุว่าทำไมผมห่วยแตก แต่เรามีไมเมดเนตนะครับเขาพูดทั้งไทยเป๊ะและอังกฤษเป๊ะ แล้วเขาแปลทุกอย่างหมดเลยครับ
หนึ่งสอง one two
แล้วผมก็ยังมีปัญหากับแค่ไอ้ท่ายืนเนี่ยครับในมวยสากลท่ายืนมันจะโอนน้ำหนักเท้าหลัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่อันนี้เนี่ยการโอนน้ำหนักไปที่เท้าหลังผมมันลำบากครับ สิ่งที่พวกเขาพูดเนี่ยมีสาเหตุมีสาระนะครับ แต่ฟังเทียบกับการทำเนี่ยมันยากนะครับ และนั่นคงเพราะว่าผมมีประสบการณ์ชกมวยสากลมา ยี่สิบเจ็ด ปี เพราะฉะนั้นมันจะยากมากนะครับในการหักออกจากนิสัยที่ผมสร้างมาตั้งแต่ผม สิบ ขวบภายใน สิบ นาที ตอนนี้ถึงเวลามาเตะหน่อยแล้วนะ
Step forward with the front foot.
อ่า step ปึ๊บปึ๊บอ่ะยัง
<laughs>
kick
Ah.
อ่า
Look, look, look.
นี่เลยเลย
All the way on the front. <laughs>
no โอเค no no no
Relax your leg
โอเคสปริง
and turn your hips over.
สปริง
Uh, back foot up on your toes.
ผมพยายามทำนะ แต่ balance ในการยืนสูงอย่างที่เขาบอกเนี่ย มันยากนะ แล้วอย่างคือตัวผมไม่ยืดหยุ่นเลย เขาโชว์ท่าเตะบางตัวของเขาใส่เป้านะ
Step forward.
เก้าปุ๊บ
แล้วมันดูแรงมากนะ ผมก็เลยแซวเขาหน่อย ผมบอกว่าคุณจะโชว์ผมเตะแรงได้ยัง ก็เขาไม่เข้าใจมุกแล้วเขาก็เริ่มเตะเป้า แรงกว่าอีกครับ
Can you tell me, show me your hard now?
อ่าเขาว่าขอขอปืนเขาอยากเห็นแบบว่ามันปืน
อ่าได้ ได้ได้ได้โอเคโอเค
<laughs> This is how he trains. I'll show you.
เอาห้าดีห้าดี
So I usually do twenty punch.
จอดแล้ว
ผมช่วยไม่ได้แต่จะคิดว่าถ้าเกิดเขาเตะโดนผม แม้ว่าจะโดนขาหรือแขน ตรงไหนก็ได้บนตัวผม ว่ามันจะทำความเจ็บแค่ไหน การซ้อมชกกับเจ้านักฆ่าคนนี้ เป็นไอเดียดีหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็เริ่มคิดซ้ำเลย
เอออ่าโอเคสปริงนิดนึงอ่า
Up, yeah.
แล้วผมก็พยายามเหวี่ยงเตะครั้งแรก แล้วเขาพยายามบอกให้ผมเขย่งขึ้นมาอีก แต่เพราะว่าตัวผมมันไม่ยืดหยุ่นเนี่ย มันทำให้ผมเสียศูนย์แล้วมันยากมากเลย
ฟับอ่าโอเค
แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มคิดว่าผมคิดผิดในการตกลงที่จะซ้อมชกกับเขาหลังจากนี้ ผมรู้สึกว่าผมไม่แค่จะโดนอัดน่วม แต่ผมก็จะดูเหมือนไอ้งี่เง่าด้วย แต่ผมก็ลองและลองไปเรื่อยๆ แม้ว่าโค้ชนายเขาจะหัวเราะเยาะผม โอเค ตอนนี้ผมจะมาลองเตะเป้านะ
อ่า โอเค
ก็การเตะเป้ามันรู้สึกดีกว่ามากนะครับใช่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเตะเป็นละ แต่ผมก็ยังรู้สึกคาใจเกี่ยวกับทุกอย่างครับและผมคิดว่าตอนเราซ้อมชกเนี่ยมือผมจะเป็นความแตกต่างตัวใหญ่เลย ถ้าผมเอาเท้าผมใกล้เขาได้เนี่ยเขาก็จะเตะผมไม่โดนนะครับแล้วผมจะปล่อยมือผม ก็นั่นคือแผนเกมผมนะต่อไปเรามาซ้อมการป้องกันนะพยายามมาบล็อกการเตะ
You'll see when they fight, they're always like this, just ready to go. And then step forward, boom.
แต่ทางที่ดีของมวยไทยคือเขาต้องป้องกันตัว
The basics.
ต้องป้องกันตัวดีอย่างยาซินเตะมาคือ จะไม่รับจะไม่จะไม่ค่อยรับเอายาซินเตะ มา
The basics are you're not going to catch their kick.
เขาโชว์ผมว่าบล็อกมันทำยังไง และอยู่แล้วล่ะครับ เขาทำให้มันดูง่ายมาก และตอนเขาเตะผมแล้วผมพยายามบล็อกมันเนี่ย ปฏิกิริยาทันทีของผมคือการบล็อกด้วยแขนผม เหมือนกับตอนโดนชก มันยากมากสำหรับผมที่จะยกขาขึ้นมา เรา drill มันไปหน่อยนะครับ แต่ แต่ด้วยการป้องกันตัวเรามีแค่เสี้ยววินาที เพื่อทำบางอย่าง แล้วปฏิกิริยาทันทีของผมคือการบล็อกด้วยแขน แล้วแม้ว่าผมจะบล็อกด้วยขาหรือแขนของผม ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเจ็บหนักอยู่ดีเลย ตอนนี้เราจะมาเรียนตีเข่านะ
คราวนี้ตีเป็นมันตีเข่า
Okay,
ตีเข่า
this time he's going to teach you how to use your knee, uh, how to kneel.
ตีเข่าก็เหมือนเตะ ก้าวไป
Okay, similar to kicking, you step forward.
อี
แล้วผมไม่เคยคิดในการใช้เข่าในมวยไทยเลยนะ แต่เรียนตัวนี้มันง่ายกว่าเทียบกับตัวทุกอย่างอื่นนะ แต่ผมเริ่มเห็นแล้วว่ากีฬาตัวนี้มันโหดได้แค่ไหน แล้วตอนต่อไปนี่ตัวโปรดผมเลยนะ การสู้ตอนปล้ำครับ
แต่เขาป้องกันตัวได้แล้วเขาจะมาจับตี เข่า
Some, some people can't kick very well, but the, the, they'll get you in that clinch and knee. Right. Fight. Yeah. So see, he's gonna pull you down. He's always getting on the inside to pull you down. <laughs>
ในมวยสากลคนเขาจะไม่ค่อยฝึกสู้เกมในกันนะ ถึงมันจะเป็นส่วนใหญ่ของกีฬาตัวนี้ทำไมเหรอแต่ในมวยไทยมันก็เป็นส่วนใหญ่ในเกมของเขาด้วย มันทำให้ผมคิดถึงบราซิเลียนยูยิตสุแต่เทคนิคมันแตกต่างกันมากนะ ตอนนี้ถึงเวลาสวมนวมและสนับแข้งแล้วก็ซ้อมชกนะ ปกติเขาจะไม่ใส่สนับแข้งกัน แต่ถ้าน้องๆคิดว่าผมจะให้เจ้าจอมโหดคนนี้เตะผมโดยที่เขาไม่ใส่สนับแข้งเลยเนี่ย น้องๆไม่มีโอกาสเลย ผมจะไม่ทำโดยไม่ใส่เลย ผมไม่กล้าพอครับและอีกอย่างหนึ่งครับสิ่งสุดท้ายที่นักมวยมือเก่าอายุ สามสิบเจ็ด ปีมีลูก สาม คนคนนี้อยากได้ คือการโดนต่อยใส่หัว เพราะว่าเมื่อก่อนผมโดนชกหัวมากเกินไปสำหรับมนุษย์คนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเพิ่มเข้าไปด้วยว่าการซ้อมตัวนี้จะไม่มีการต่อยหัวนะครับ โดนได้แค่ไหล่ตัวขาที่ไหนก็ได้แต่ที่หน้า จัดไปครับ ตอนนี้เราก็ซ้อมมาหน่อยแล้วนะครับ ผมรู้พื้นฐานละ ตอนนี้ถึงเวลาซ้อมชกแล้วดูเป็นยังไงครับ
พร้อมไหมลงรวมเล่นเชิง
มา เล่นมา เฮ้ย โอ้ย
Get that strong guard, ready to block his kicks.
โอ้ย โอ้ย
ผมพยายามทำสิ่งที่ผมเรียนมาใน session แต่ทันทีเลยผมก็กลับไปยืนท่ามวยสากลนะครับ ซึ่งผมเห็นว่ามันไม่ work ในมวยไทย ตอนนี้เขาอยู่หน้าผม ผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผมเรียนมามันออกไปหน้าต่างหมดเลย พูดง่ายๆนะครับ คือไม้อ่อนดัดง่าย แต่ว่าไม้แข็งดัดยาก อย่างน้อยภายในหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกันนะ
ขอขอขออีกมากขออีกไปเรื่อย
โอ้ยโอ้ย
Get that get that leg up when you block.
ผมพยายามเตะเขา โอ้ยผมไม่ได้คาดคิดนั้นเลยนะ ผมกลัวเตะหน้าก่อนที่เขาจะทำเมื่อกี้มาก่อนละ ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว ผมต้องกลับไปจุดแข็งผม นั่นคือมวยสากลการชกการหลอกทำให้เขาคิดถึงหมัดของผมแล้วให้เขาตอบ แล้วก็เข้าไปแล้วก็เหวี่ยงหมัดผม ผมได้ยินทุกคนบอกผมว่าจับขาเขาแล้วก็ปัดเขาลงครับ และเพราะเขาพูดอังกฤษไม่เป็น เขาเลยไม่รู้เราพูดอะไรกันครับ ผมก็ทำมันนะผมจับขาเขาแล้ววุ้ม ผมมีความสำเร็จในที่สุดครับผมเชื่อไม่ได้ครับแต่ตอนนี้ผมคิดละ ผมเพิ่งปลุกไอ้เจ้าโหดนี่หรือเปล่า น้องๆเคยทำตอนซ้อมกับคนเก่งกว่าไหมครับเราชกเขาได้หน่อยหนึ่งแล้วเราก็ อุ้ยเชี่ย ผมจะโดนกระทืบแล้ว ผมคิดอยู่ว่านั่นมันจะเกิดขึ้น
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โชคดีเขาไม่ทำแบบนั้นนะเราก็ซ้อมชกไปเรียนไปแล้วก็ฝึกปล้ำหน่อยหนึ่ง
Get on the inside, get on the inside. Ah, so
แล้วมันเยี่ยมครับ ผมสนุกกับมัน ผมสนุกกับการเรียนสิ่งใหม่ๆ มันเป็นการออกกำลังกายได้ดี โดยรวมแล้วมวยสากลมันแตกต่างทุกอย่างจากมวยไทยเลยครับผมเคยคิดมาตลอดนะว่านักมวยสากลดีจะชนะนักมวยไทยเสมอ เพราะผมรู้ว่ามือนักมวยมือไทยเนี่ยไม่เก่งเท่าครึ่งของนักมวยสากล หลังจากซ้อมเสร็จผมคิดว่าผมเคยคิดอะไรอยู่ครับ นักมวยไทยดีจะกระทืบนักมวยสากลแน่นอนครับใช่ไหมครับผมรักอยากฝึกอันนี้อีกนะครับแต่ตอนนี้ผมรัก journey ยูจิตสุของผม ถ้าน้องๆอยากเห็นผมโดนซ้อมในยูจิตสุขนาดที่ผมลองในบราซิเลียนยูจิตสุเนี่ยคลิกตรงนี้แล้วดูต่อไปเลยนะครับ